สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกามีแนวทางครับเป็นแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขของลาวเนาะครับเนาะครับ เป็นลาวพัฒนาประจำวันที่เก้าแล้วครับ วันพุธ ครับวันพุธที่เก้าเมษายนครับ ครับ ใกล้แล้วเนาะครับเนาะสำหรับสงกรานต์ครับ สงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ เพราะว่าไทยว่าลาวกับปีใหม่น้ำกันครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้องเนาะครับเนาะครับ ครับเมื่อนี้ก็เป็นของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่งวดที่แล้วก็หลุดไปครับครับ เพิ่นก็ขอโทษขออภัยมาครับทาง ส่องเสียงยาพาเลาะฝากทางส่องเสียงยาพาเลาะมาครับขอโทษขออภัยครับสำหรับตัวเลขครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ก็สิให้เป๊ะๆเพิ่นก็ว่า ก็บ่เต็มที่ปานใดล่ะครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับเอา ก็ยามเข้าก็เข้าเป็นหมู่เป็นหมู่มาครับ ครับสำหรับมื้อนี้ทาง เก๋ใหญ่เมืองทองครับเพิ่นได้จัดชุดใหม่มาครับ เอามาตอนมาฝากครับชุดใหม่เด้อครับเด้อครับชุดใหม่บ่แม่นชุดเก่าครับ เป็นสูตรครับเป็นสูตรคัดพิเศษล่ะครับเพิ่นว่าครับ สูตรนี้บ่หลุดครับบ่เคยหลุด ครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วของเก๋ใหญ่เมืองทองเพิ่น หลุดไปที่เจ็ดกับสี่ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเนาะครับ เลขเวียนเพิ่นก็เจ็ดห้าสี่แปดครับเจ็ดห้าสี่แปด ก็มาแตหาตัวเดียวครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลข เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด ห้าสี่ห้าหนึ่งห้าสี่ สี่หนึ่งสี่แปดครับ กลมเด่นเจ็ดสี่แหละครับ ก็เลขที่ออกกับแปดหนึ่งห้าเก้าเนาะครับเนาะครับ แปดหนึ่งห้าเก้า แปดหนึ่งก็เป็นเลขล่างแหละครับสำหรับตัวเลขครับงวดที่แล้วครับนี่ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ ของเก๋ใหญ่ก็หลุดไปครับ ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะครับ เป็นของธรรมดาอยู่ครับ เอาเพิ่นให้มาแล้วก็ส่งต่อครับฝากไปตอน เอฟ ซี ครับเอาเงินซื้อสงกรานต์เพิ่นว่าครับ ก็เหลืออีกอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อครับก็ฮอดสงกรานต์ ครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะเป็นเลขลาวพัฒนาครับมีให้เบิ่งเป็นประจำเด้อครับเด้อครับทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ ครับเป็นลาวพัฒนาครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาประจำวันที่เก้า วันที่เก้า วันที่เก้าเมษา เมษายนครับเมษายน หกแปดพศนะครับเนาะครับ ครับสำหรับเลขวิ่งเลขลูดครับชุดนี้เจใหญ่ลูดไป สำหรับตัวเลขลูด ครับสำหรับเจใหญ่ให้มากก็มี หนึ่งกับเก้าล่ะครับหนึ่งเลขลูดนะครับเด้อเลขวิ่งครับ หนึ่ง หนึ่งกับเก้าครับ ครับสำหรับเลขวิ่นครับเอาไปวิ่น ครับ สำหรับเลขวิ่นเพิ่นแปด หนึ่งไหมครับหนึ่งหนึ่งก่อน หนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดเก้าครับ อันนี้เป็นเลขวินนะครับเด้อครับเอาไปวินเบิ้งครับ จับคู่หกคู่ของเก๋ใหญ่ก็มีหนึ่งสอง อันนี้เป็นเลขจับคู่ครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งห้า ตัวสุดท้ายก็เป็นหนึ่งเก้า ครับ ค่ะเลขจับคู่มีหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเก้า เก้าสาม เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าแปด ตัวสุดท้ายครับ สำหรับเก้าครับอันนี้เป็นชุด เลขสองตัวครับเลขสองตัวบนล่างของเพิ่นครับ สองตัวบนล่างครับ เป็นเลขเล่าครับเดือนเมษานะครับเด้อครับเดือนเมษา เก่งไปที่หนึ่งครับ ล่องเก้า เลขบ่หลายล่ะครับลงทุนหน่อยๆนะครับเนาะครับ ตัวกลุ่มเด่นของเพิ่นกับหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งสองเป็นตัวร่องครับ มีร่องสองตัวครับมีร่องสองตัวครับ ครับเอามาเบิ่งเลขสามตัวที่นี่ครับเลขสามตัวของเพิ่น อันนี้เป็นสองตัวบนล่างครับ สามตัว สามตัวของเพิ่นก็มีเก้า เก้าแปด เจ็ด เป็นหนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเด้อนี่ครับหนึ่งเก้าหนึ่ง สวยๆงามๆครับสำหรับตัวเลขหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับนี่เป็นเลขของเก๋ใหญ่เมืองทองครับชุดของเก๋ใหญ่เมืองทอง มักกะจัดคัดกะพานล่ะครับทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเป็นเลขเล่า ครับ เป็นชุดของเก๋ใหญ่เมืองทอง เก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับเอาโชคเอามานมาต้อนมาฝากครับ ครับเอาเงินใส่สงกรานต์เนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของลาวพัฒนาครับวันจันทร์ไอ้วันพุธครับวันพุธ วันพุธที่เก้าครับ เจ๊ใหญ่หลุดไปที่หนึ่งกับเก้าครับ เลขวินของเพิ่นกับหนึ่งแปด เจ็ดเก้าครับ หนึ่งแปดเจ็ดเก้าครับ จับคู่กับหกคู่ครับ จัดไปเลยครับหกคู่นะครับเลขสามตัวกับมักกะจัดคัดกะพานละครับเลขสามตัวเนาะครับเนาะครับ เอา เพิ่นเน้นมาซะสองตัวละครับสามตัวเพิ่นก็บ่ค่อยเน้นมาปานใดครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับเอาตัวเลขมาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุขุสุขคนแล้วครับ ข้าสิได้ขอลาล่ะครับ ครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ